สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟทุกท่านครับ พบกับผมโปรชยุทธศิลาบุตรกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ เราจะมานำเสนอในหัวข้อ เข้าบอลยังไงให้แม่นลูกนะฮะมีพี่ ขอคอมเมนต์มานะครับใน YouTube นะฮะว่า ให้สอนวิธีการเข้าบอลให้แม่นนะครับ โปรจะเริ่มจากเวทก่อนนะฮะการเข้าบอลให้แม่นมีหลักการอยู่นะฮะ ประมาณสามข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งคือการรักษาแนว ถ่ายกลับ อ่ะตอนแรกๆเราจะขึ้นเป็น half swing ก่อนนะครับ punt ออกไป ครับฝึกเป็น punt half swing ก่อนนะครับ เป็นการรักษาแนว plane ก่อน ข้อที่สองนะครับ นิ้วชี้ โคนนิ้วชี้ด้านขวา นะฮะ เวลาเข้า Impact ต้องกดลงนะฮะ กดที่โคนนิ้วชี้ ไม่ได้ไปกดที่หัวไหล่ นะครับถ้าเรากดที่หัวไหล่น้ำหนักจะเคลื่อนมาอยู่ด้านหลัง ทำให้ลงหลังลูกนะครับ แต่ถ้าโน้มมากเกินไป แกน plane อ่ะด้านหน้าก็จะโยมากเกินไป ทำให้ แนวที่ปะทะบอล ชันเกินไป นะฮะพอชันเกินไปก็จะลูกก็จะต่ำอ่า ก็ไม่ลอยนะครับ อันที่สามนะฮะเวลาเราเข้าเซตแล้ว ก่อนที่จะมีการเล่นนะฮะ ให้ ท่านลองสวิงดูนะครับ ดูแนวของหน้าไม้กับเส้นทางที่จะออกให้ดูกำหนดเส้นทางออก กับเป้าหมายว่าตรงกันหรือเปล่านะครับ เราก็จะใช้ในเรื่องของลักษณะสามข้อนี้เข้ามา เป็นหลักใหญ่ๆนะครับโดยโปรจะทำให้ดู อันนี้โปรใช้เวทห้าสิบสองในการเล่นนะครับ อันดับแรกเซต เตรียมนิ้วนะครับนิ้วชี้โคนนิ้วชี้เรา ครับสาม plane นะครับ ครับ หนึ่งและ สอง มันจะเข้าแน่น แน่นแล้วก็ แรงผลักนะฮะ ในการที่จะส่งออก ทำให้ลูกมี speed มี แรงในการ พุ่งออกไปสู่เป้าหมายก็จะ control เป้าหมาย และการเข้าบอลจะแม่นขึ้นถ้าเรามองจ้องลูกไว้ดีๆนะครับ จ้องระหว่างลูกกับหน้าไม้นะฮะในการดูบอล ที่โปรบอก อมองเป้าหมาย test เตรียมนิ้ว ขึ้น หนึ่งและ สอง ไปตามเป้าหมายเป็นการพันสวิงนะครับ ตัวนี้โปรก็ตีได้หนึ่งร้อยยี่สิบหลา เนี่ยขนาดพันๆนะฮะ ระยะแล้วก็วิถีไฟบอลจะ ทำตาม ของไฟหน้าไม้ห้าสิบสององศา สวยๆนะครับ อ้าวเลขอื่นล่ะถ้าเลขอื่นอ่ะ pitching wedge pitching wedge ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะฮะ pitching wedge Pro ก็ ใช้ตีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ อ่ะเหมือนกันครับในการเทสหนึ่งและสอง นะครับ อ่ะเก้า เหล็กเก้านะครับ เราใช้เหล็กเก้า ปูไปเร็วนะฮะหลักการที่ปูบอกก็คือ นี่แหละครับเตรียมนิ้ว มองเส้นทาง ฮะ control เป้าหมาย ตรงเนี้ยที่เราดีดมือเนี่ยเราจะเอามาดีดลูกนะครับ เราจะเอามาดีดลูก หนึ่งและสอง การเข้าบอลก็จะแน่นขึ้นครับ ตรงทุกลูก เหล็กแปดนะครับ ตัวจะตีให้ดูไปเรื่อยๆไล่เหล็กไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งและสอง ซ้ำเหล็กแปดอีกทีครับเมื่อกี้โดนไม่ค่อยดี หนึ่งและสอง แน่น นะฮะเสียงแน่นทุกลูก โอ้แดดร้อนมากวันนี้เหงื่อไหลไข่ย้อยแว่นเบิ้ลเปียกหมดแล้วครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับวิชาเรามีถ่ายทอดกัน อ่าเหล็กเจ็ดนะครับ เหมือนเดิมครับ เส้นทางก็จะกว้างขึ้น จะเบียดเบียดออกไปทางนี้นะฮะ หนึ่งและ สองโอ้ยไม่ดีครับ เหงื่อเข้าตา ไม่ไม่ขอแก้ตัว หนึ่งและสอง แน่นทุกลูกครับ โอ้แว่นเปียกหมดแล้วตอนนี้มองจะไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวถ่ายด้านหลังให้ดูอีกทีนะครับ ย้ายมาด้านหลังเถอะ นะครับผม นำไปฝึกดูครับผมจะได้ ผล ของ สปีดบอลคุณเปลี่ยนไปแน่นอนแล้วก็ ไฟบอลจะดีขึ้น อยากเห็นได้ชัดนะครับ มีพลังพุ่งไปสู่เป้าหมายอ่ะผมโปร ไล่จากเจ็ดลงไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหล็กแปดแล้วนะครับ ไล่กลับลงมา ฉุกละหุกหน่อย เพราะว่าเราเล่นไปเปลี่ยนเหล็กไปแล้วก็ ให้ท่านเห็นจังหวะ การที่เข้าบอลนะครับผลัก เตรียมนะครับร่างกาย หนึ่งและ สอง หนึ่งร้อยหกสิบหลา เหล็กห้าเอ้ยเหล็กเก้าครับเหล็กเก้า เช่นเดิมครับ นี่ตำแหน่งปูตั้งตำแหน่งเดิมๆตลอดนะฮะมันก็จะมีติดดอดอปลายนะ เราก็จะเพิ่มสะโพกมากขึ้นมันจะได้ตรงขึ้น ท่านก็เอาไปปรับไปแต่งดูนะครับการเล่น เพราะว่า หลักทฤษฎีต่างๆที่โปรบอกไปหนึ่งก็คือ เพลนของการถ่ายน้ำหนัก กลับมานะฮะ ถ่ายน้ำหนักกลับมาสะโพก ขยับช่วยเปิดนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเวลาลง Impact นะฮะปะทะบอลโคนนิ้วชี้ต้องรู้สึก ในการเข้าปะทะบอล แล้วก็ ทบทวนก่อนการขึ้นการเล่นทุกครั้ง ดูหน้าไม้เราเส้นทางที่หน้าไม้เราจะออกจะเบียดออกไปทางด้านขวา ของไม้สติ๊กที่ปูวางไว้นี่นะครับ ให้มันเบียดออกไปแล้วมันก็จะตรงครับ ห้าสิบสอง ระยะร้อยยี่สิบหลา ใช้ได้หมดครับในสไตล์การเล่นโปรที่จับมา ใช้ได้ทุกอัน โทษทีครับ มัวแต่มูเนี่ย และ นี่เราเตรียมไว้แค่นี้ <laughs> ก็เลย ต้องเล่นต่อ อ่ะเหล็กสั้นนิ่งๆ สั้นแล้วนิ่งๆหน่อยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหลา ทบทวน ก่อนเล่นทุกครั้ง ไปป้ายหนึ่งร้อยยี่สิบ เอาให้หมดเลย ตีไปตีมาชักเพลินนะครับเพลิน เพลินเอาให้หมด หนึ่งและ สอง อ่ะดันไปหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับ เนี่ยครับหลักการของโปรนะฮะทบทวนอยู่สามข้อนะครับ หนึ่งนะฮะ เรื่องของการรักษาแกนถ่ายน้ำหนัก นะฮะไม่ต้องไปรีบหมุนมากครับรีบหมุนมากไหล่เรายกไหล่เรายกปุ๊บการเข้าบอลมันก็ไม่แม่น control รักษา plane หัวไหล่ กันครับปล่อยไม้ลงมาให้มันได้ในท่า set up อย่างเงี้ย เรา set up อยู่อย่างนี้ กลับมาให้มันได้ในท่า set up แล้วก็ผลักออกไปนะฮะ สอง โคนนิ้วชี้ ด้านขวาในการส่งแรงใน speed แรง อ่ะเราผลักออกไปดีดออกไป Impact นะครับหรือ Hit ball ในภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ ส่งให้มันมี speed พุ่งออกไปนะฮะ สามทบทวน เส้นทางที่จะออกให้ดีนะครับเวลาเขาจะหลดลูกแล้ว อ่าลองสวิงดูฮะนักกอล์ฟอาชีพเขาก็ทำกันฮะ ทุกคนเขาก็ทำกันก่อนที่เขาจะตี เห็นเขาแกว่งแกว่งแกว่งอ่ะ ก็คือ เป็นการรักษาแนวเส้นทางนะครับที่เขาจะเล่น ฝากไว้ครับในเทปนี้โปรชยุตจัดให้เข้าบอลให้แม่นและมีพลัง พบกันในเทปหน้าครับสวัสดีครับ